สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาซ่อมแซมหลังคานะครับ เป็นหลังคาการเปรียญนะครับ ของวัดบ้านหนองต้อนะครับ ซึ่งมันรั่วหลายจุดอยู่ครับ บริเวณนู้นริมจั่วของมัน แล้ววันนี้เราก็ได้วัยรุ่นมาสองคนมาช่วยกัน การขึ้นไปจะดำเนินการสองอย่างครับ คือใช้กาวซิลิโคนนะครับ แล้วก็จะไปยิงสกรูตัวไหนที่มันหลวมมันได้ด้วย เก็บงาน หาถุงย่าม หาถุงย่ามให้มัน มันจะได้สะพายของได้หลายอย่าง ว่ามันตายยาก หลังคาแปมันห่าง แปแค่สามช่วง หลังคายาวใส่แปสามช่วง
ย่ามเก่าๆ ไว้ละ
ไปจวดแล้ว หลังคานี่ก็สูงมาก เฉพาะเสาตัวนี้ก็ 12 ศอก ตรงบันไดพาดเนี่ยครับ 12 ศอก
แมวนี่
แล้วก็ส่วนตัวนู้นดิ ตรงจั่วนะ จั่วสูงก็จะ จั่วกลางก็จะสูงมาก เดี๋ยวจะรีวิวโดยไกลๆ พอสังเขป ก็จะให้คนที่เขาเลือดลมดีก็ขึ้นนะครับ คนเลือดลมไม่ดีก็ขึ้นสูงไม่ได้ ก็เป็นอันตราย อาจจะหน้ามืด เวียนหัว ขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยว ฝั่งไหน ฝั่งไหน
แมวทำไมไม่ลากบันไดขึ้นไปพาดไม่ดีนี่ ก็ตามเคยเดินอยู่ดอกเนาะ ตามที่เคยขึ้นนั่นแหละ อะไรมันเซียนของมันอยู่ดอก มันขึ้นไปรอบหนึ่งแล้ว อันนี้คืออีกรอบหนึ่ง พอจะไปตายตรงจั่วนู่นนี่ ตรงสันตะเค อ๋อ เออ ตรงสันตะเคคืออยู่
แต่ว่าหลังคามันก็แข็งอยู่เลย
แข็งอย่างหลังคาสันไทย ฮะ
กลับบ้านก่อน
ครับ ครับ ไป ไป
โชคดี โชคดี
ว่าหนูแผลอยู่นู้นแดงโอ้แข็งด้วยนะ ใช้ได้อยู่ขนาดไม่มีแผล <laughs> ไม่มีอาการนั่นสักนิดเลย ใช้ได้ใช้ได้
เดินไปลงต้องไปดูตรงไหน
ปกติมันจะมีรั่วไป ฝั่งทางนู้นด้วย อยู่กรงนั่นแหละแต่ว่าอยู่ไปฝั่งทางนู้น ประมาณแปที่สองนั่นแหละแปกลางนั่นแหละ เนี่ยมันจะมีย่อยอยู่ครับมีน้ำย่อยตรงนั้น เอาจุดนั่นก่อน ถ้ามีไม้ยาไปนั่นด้านในให้มันดูตำแหน่งหนูไม่ราว แม้ถามไม่ราวไปจะกระทุงตำแหน่งให้มันไปได้นั่นถูก นี่แหละ อันนี้คือด้านในนะครับด้านในของศาลานี่คือจั่วกลาง นะครับบริเวณรั้วคือจะรั่วตรงจุดกลางครับตรงจั่วกลาง ที่มันรั่วสาเหตุคือมันจะมีรังนกนะครับรังนกไปทำรังแถวนั้นที่นี่ หลังคาก็เลยผุพัง ส่วนใหญ่จะรั่วตามหัวน็อต
เออ น็อตมันสั่นนี่หว่า น็อตสั่นนี่
ตัวเท่ากัน
มันคือไม่เข้าเนาะ คือมันยิงพิษนี่ ยิงพิษแผลนี่ยิงพิษเล็กนี่
มันยิงยังเมื่อกี้นี่ยิงนั่นนี่
ยิงเดี๋ยวมันคือยังก็ไม่ถูกเล็กนะ ยังก็ไม่ถูกแผล
ไม่ได้มองดูข้างในหนู
ระบบแยกเลยนะ
แทงแทงตั้งตรง
ยิงยากหน่อยหนึ่งเลยนะ ไม่ใช่มืออาชีพนะหนู
ถอดออกก่อนถอดออกก่อนแล้ว นั่นแหละเอียงหัวไปกระทบนั่นแหละตรงเลยตรงนั่นแหละ นั่นแหละ
เอียงเข้าหา
ตรงแล้วตรงแล้วยิงเลย นิดนิดนิดยังหัวไปกระทบ กระทบถอดก่อนยังหัวไปกระทบ ยังดันหัวไปกระทบไว้ เอาได้
ยิงรูใหม่ได้ปะไร
ทำนั่นก็ยิงรู้หมายทำเดียงแรงก็เลื่อนเลื่อน
ยิงรูใหม่เลย แมวยิงรูใหม่เลยเออนะ
นั่นแหละเลื่อนไปอย่างนั้นแหละถูกแล้ว อันนี้เดี๋ยวค่อยอุดมันไม่ยาก
น็อตมันคือยิงมัน ลองเปลี่ยนตัวน็อตดู
มันยิงตะแคงแล้วมันจะไม่ค่อยเข่ายิงเล็กต้องยิงตรงๆ ถ้าเอียงหน่อยหนึ่งแล้วก็ยิงยาก
นั่งคอมยิงเลยน่ะ
แม่นเอง อย่างนั้น ไม่ได้ทำได้ถนัด <laughs>
เอาแต่นะ
นั่งยองๆก็ยิงนั่นเนี่ยเนาะยิงเกร็งเนี่ยมันก็ไม่ถนัดไอ้ ยิงไอ้ทะลุไปก่อนเดี๋ยวเขาจะบอกก็ทะลุไปก่อน
ไอ้มันทะลุไอ้สันไทยก่อน
มันยิงคือแต่ไม่เข้านะ ไปมืออาชีพขึ้นไปช่วยดู
แต่เคงจังนี้ก็ได้แต่เคงจังนี้เด้อ
แต่ทำนี่เนี่ยพอไปช่วยอยู่
<laughs> รู้ไงใจมึงซ่อมยิงข้างล่างก่อน <laughs> มันดูจังหวะก่อน
เอาดูเดิมน่ะแมว ดูเดิมน่ะมันได้อยู่แต่ว่า
แมว
ไอ้แกดันหัว
แน่ แมว
นั่นแหละตรงแล้วนี่
แกลองกลับหัวกลับหางนี่
นั่นแหละได้เลยนี่
หั นหน้าไปทางตะวันออกที่เป็นจิตนัดกูกัน เขียนเขาบอก
นั่นยิงก็จะเป็นอย่างไงนะคัดๆนั่นน่ะ ว่าเล็กหนาพนันนี่ว่าลองเปลี่ยนดอกไม้ดูดอกมันเป้ปะละวะ
ไปไหมสัน
โกดอกมันเป้ดอกที่มันยิง
อีดอกสันไหนกูให้ถอดเอาข้างๆกันเองจริง
ใช้ดอกไม้ดูความเป๋
เองก็ยิงแบบปึ๊บมันดันมา
ถ้ามันหักไปเหลี่ยมหนึ่งแล้วก็ยิงไม่เข้าแล้ว
เล็กมันใหญ่ใช่ไหมเนาะเล็กสาม
เลข3เอง ตอนนี้ยิงเสร็จแล้วนะครับต่อไปเป็นการอัดกาวซิลิโคน อัดตามหัวน็อตนะครับหัวน็อตที่สกรูเขา หลังคานะครับ ใช้ซิลิโคนอัดไปอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวบันไดไปฝั่งนี้ เอารองเท้านี่
โอ้นี่เองธรรมดา
ไอ้แผ่นนู้นยิงมาประมาณสามแผ่นเด้ออุดหัวน็อตประมาณสามแผ่นแค่นั้นแหละ
ด้วยลงมา
นับจากตะวันตกมาประมาณสามแผ่นแค่นั้นแหละเหลือนั่นก็มากลางคืนก็ได้ตรงนั้นไม่รั่ว ยิงใส่หัวน็อตนะยิงใส่หัวน็อตมาไล่มาเลยแต่แผ่นแรกมาถึงแผ่นที่สาม ห่างโพดแน่ง ห่างจนน่าเกลียดเลย โอ้ยขาดเจนตอนนั้นสู้เขาไม่ได้ สู้เจ้าอาวาสไม่ได้ <laughs> เนี่ยตอนทำก็มีเจ้าภาพมีอะไรช่วยดีจะเนาะช่วงยกศาลาหลังนี่
เอาพอได้การ ที่นี่ตรงไหนอาจารย์
นี่ทางนี้
แล้วตามเดินตามนั่นไป
เดินข้างล่างก็ได้ข้างล่างได้เดินได้ไหม
มันก็ลงมาก็ได้ลงมาเดินนี่ได้เดินคล่อง
เดินมาแผ่ไอ้ข้างล่างอันตรงมันชันพูด
ชันเอง
มันอยู่ทางข้างล่างนี่แหละ
ขนาดตะวันมุงอะวันนั้นยังงงกลัว <laughs> ขึ้นไปเขาเราลงคืนเนี่ยวันนั้นนะไม่ได้ยิงเขาจักแผ่นดอก ไปทำท่าลงคืน
ตรงนี้เองตรงไหนแผลผมแผล
ข้างล่างข้างล่าง
แผลหมดเก่า
มาทาง
เดินไปงานปลอดภัย
ไล่เลยสามแผ่น
นั่นแหละนั่นแหละเห็นไหม
สามแผ่นเอาเลย
ยิงไปเลยเก่าหลายอยู่ดอก
มันจะมีรอยรั่วอยู่นะ รั่วคักกันแน่
เดี๋ยวเขาไปดู
มันรั่วหัวน็อตหรือว่ามันรั่วแบบไหนหัวน็อตก็ไม่น่ารั่วแรงนะ
เนี่ยที่รั่วตรงนี้แหละ
ไม่ใช่รั่วมันโดนไอ้ลูกหนังกระติกนี่ หนังกระติกยิงนกนะยิงนกพิราบนะ
แมว อัดมาเลยสามแผ่นตรงนี้ อัดยาวไปเลย แต่ก็ต้องสันตะทีนะ
สันตะเคมองเห็นดาวเลย อัดยาวเลย
อืม
โอ้หมดยวนเลย
ยืน โดนหมดยวน <laughs> รุมเต็มขาเลย
ไปอยู่ไอ้ตรงนั้นพุทธวะ
ใกล้จะสำเร็จแล้วตอนนี้
อันไหน